สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรากำลังอยู่ในภาวะวิกฤต สิ่งเดียวที่ปราณทำได้นะเวลานี้คือการเร่งความเพียร ปฏิบัติความเพียร ศึกษาพุทธวจนะ เราไม่รู้ว่า ความตายเราจะมาถึงเราในวันไหน สิ่งที่เราทำได้คือ เร่งปฏิบัติ เร่งศึกษา วันนี้ปานก็เลยมีพระสูตร เจริญสมถะและวิปัสสนาย่อมแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก มาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะ วัจฉะ ถ้าเช่นนั้น เธอจงเจริญธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาให้ยิ่งขึ้นไปเถิด วัจฉะ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนานี้ เมื่อเธอเจริญให้ยิ่งขึ้นไปแล้ว จักเป็นไปเพื่อแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก ข้อที่หนึ่ง วัจฉะ เธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงบรรลุอิทธิวิธีหลายประการ คือ คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัด ดุจไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดิน เหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนก ก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ ดังนี้ในอิทธิวิธีนั้นๆแหละ เธอก็จะ ถึงความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ ข้อที่สอง วัจฉะ เธอนั้นเพียงหวังว่าเราพึงฟังเสียงทั้งสองคือเสียงทิพย์ และเสียงของมนุษย์ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ ด้วย ทิพยโสตอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตธาตุของมนุษย์ดังนี้ ในทิพยโสต ธาตุนั้นๆนั่นแหละ เธอก็จะถึงซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ จบข้อหนึ่งข้อสองนะคะ สำหรับข้อสามมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาเร่งปฏิบัติกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อ จะได้ไม่เหินห่างจากฌานของพระองค์ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ